Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น มา Warwick skin ใหม่ Arcane Vander Warwick ดูท่าวาร์ปดมกลิ่น ดมกลิ่น อุ้ย เจอตุ๊กตา แล้วเหมือนความจำกลับมา Warwick ต้องอัพ W เต็ม Max W Q อุ้ย ได้กลิ่นเลือดแล้ว เป็นบน First blood ไหม ยังไง อุ้ย เดือดเดือด ไปกลางดีกว่า เฮ้ย เอาแล้วแล้วลองเลนก้าเพื่อน อุ้ย เลนก้าแฟด
Ally has been slain.
ไซรัสก็แฟดอ๋อ มันมีล้างซีซีด้วยนี่หว่า ไม่มีแฟดเหรอ ตาย เราจะรุดหายมันมาช่วยเอาไว้กลับหรือเปล่า เฮ้ยระวัง ไซรัสก็ลงล่าง เลนก้าอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เลนก้ามา เฮ้ย โอ้ย กัดแรงมาก โอ้ย กินเลือด กินเลือด กินเลือดวิ่งไปโน่นแล้ว โอ้ น่าจะรุดมา เพิ่งพูดไม่ทันขาดคำ solo queue โชว์ดิเพื่อน มาแล้ว
Slain an enemy.
เฮ้ยเลนก้าข้างหลังอันติไปข้างหลัง เรียบร้อย อุ้ยได้อยู่นะ แฟดด้วย ว้าว โคตรเสี่ยง มาแล้วจ้า งำงำ อ้าวหนีไปไหน น่ากินเลือดอีกละ อยู่เลนบน เอามังกรดีกว่า เปียให้ โอเค เลนก้าโนแฟต โอ้ย น่าไปล่างว่ะแต่ไวกลับเกิดอ้าว ไม่เอาเซต
Has been slain.
ไม่มีแฟตหรอ ก็มีนี่ อันติอันติอันติ ตัดตัวเลือด คิววิเดียว โอ้โหไทรัสมันเข้าเข้าออกออกอ่ะ ทำเต้เก็บหมดอ่ะเอาถอยทำไมไหวไหวไหวนี่ หรือเปล่า W โอ้โหมันตัวใหญ่ซะก่อน
An ally has been slain.
ล่างเราชนะเลนชิวๆเฮ้ยนามันไม่ยอมกลับ แต่ผมอยากได้วัดกลับว่ะเอานาก่อนแล้วกัน หิวหิวเลือดหิวเลือด ไปไหน งำ เฮ้ยมันต้องอัพ W นำนี่หว่าผมไปอัพสกิลผิด จบละ W นำแล้วก็ค่อย Q เฮ้ยมาเอามันต่อเอา เคลียร์แล้ว โอ้ย ไม่ตายวะ สวย เอ้ยยังไง ลองเลนก้าโดด ไม่ให้เลนก้าอันติแล้ว อ๋อใช่ใช่ หมาป่าเดียวได้โอ้ยมันแฟดเหรอวะ แม่งแฟด <laughs> สุดเปียแล้วก็สไตล์เบเกอร์ อุ้ยเออคอล่ามังกรได้เหลือเชื่อ แต่ตรงนี้เซตตาย หิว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  กัดกัดเลย มีอีอยู่มะ หมาป่าเดียวได้ <laughs> ตลกวะ อ๋อเออเฮ้ย เปิดจริงเหรอ ลูนคิงแล้วก็ ทอนเมลไปตัดฮิวไซรัส
An enemy has been slain.
โอ้โหคาร์เต้มันเอาเรื่องเกิน วิ่งโคตรไว ไฮโล มาแล้วจ้า เปีย เออผมไม่ไหวนะโดนนาไคเออตาย ไอ้นาเอาชาร์จดาวไปดิ โอเคนามันไม่เกิดเท่าไหร่ ทำไมมันแรงจังเลยเซรีเหรอ โอ้ยนาแฟดใส่เหรอ ยังไงไปคอสเอ้ยสวยจ้าวิ่งยาววิ่งยาว สวยมากสวยมาก ไม่ได้ละต้องโฟกัสเซรีโอเคไม่ต้องละ <laughs> ให้ลูกพี่คาซันเต้จัดการ เฮ้ยไซรัสมันไม่มีมานา น่าจะยืนวาร์ปอยู่นะ ใช่ปะนี่ไงได้กลิ่นได้กลิ่น สวัสดีเพื่อนไปไหนอ๋อไม่ได้มองจอ บู <laughs> ตัวละร้อย คาซันเต้ไปละ วันวีนาย ถึกอ่ะเพื่อน อุ้ยกระโดดโคตรไกล โอเคสวย knock up เฮ้ยเดนก้าแฟต ทุกคนต้องปกป้องเวลคอร์ส เรียบร้อยเดินไปเหยียบแถบโดนเซตเบิร์ดดีครับจังหวะนี้ เฮ้ยมันถึกจังอะ
An enemy has been slain.
โอ้ทีมเราแม่งเถื่อนเกิน ได้ยันป้อมอ่ะดูคาร์เต้ดิถึกมาก <laughs> ใจเย็นคาร์เต้ มาปาเดียวได้ ไปไหน อ้าว 1v2 ตีผมก็ตัดฮิวดิ เฮ้ยสวยสวย เฮ้ยเพื่อนแป๊บนึงเอามังกรก่อน โอเคแต่นี่มัน comeback ลองไปบอลลอนกันก็ได้ ชิวๆได้มังกรเฮดเทค4ตัว ผมว่าเรา cancel ดีกว่า ตีสวย <laughs> กระโดดสวนกัน ไปด้วย สวย โอ้โหไปรถแม่งก็เอาแต่ผม โอเค ต้องออกสปิริตพิเศษละ โดน damage เวทล้วนๆเลยนี่หว่า ทั้งหมดยอมละพี่จี้